ปเดตกันสั้นๆ ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคดี Forex-3D นะครับกรณีของ ดีเจแมน แล้วก็ใบเตยนะครับเพราะว่าล่าสุดวันนี้ศาลมีคำพิพากษานะครับ ในคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D ที่มีนักร้องสาวใบเตยและสามีก็คือ ดีเจแมน เกี่ยวข้องต่อสู้กันมายาวนานครับล่าสุดวันนี้ศาลพิจารณาแล้วศาลยกฟ้องครับ ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษานะครับคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 5 เป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายเดรัลยังฮุยไซหรือไซยังฮุยสัญชาติสิงคโปร์จำเลยที่ 1 นะครับ โดยมีชื่อนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนเป็นจำเลยที่ 2 และนางสาวสุธีวรรณกุญชรทวีสินหรือใบเตยนักร้องชื่อดังเป็นจำเลยที่ 3 รวมกับพวกก็รวมทั้งสิ้น 7 คนด้วยกัน โดยก่อนหน้านี้นะครับใบเตยสุธีวรรณได้รับอนุญาตให้ประกันตัวออกมาเพียงคนเดียวพร้อมกับติดกำไล EM ซึ่งล่าสุดนะครับศาลได้พิพากษายกฟ้องครับ ยกฟ้องทั้งดีเจแมนใบเตยและนายแดรัล เนื่องจากว่าเส้นทางการเงินเนี่ยโยงกับตัวการไม่ชัดเจน และดีเจแมนก็จะได้รับการปล่อยตัวในช่วงค่ำวันนี้ครับ